สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ในช่อง YouTube โหน่ง วิชิตชัย Channel ครับผม หลังจากที่เราเล่นนะครับมหกรรมรถแห่อยู่ที่บ้านช้าง จังหวัดระยองเสร็จนะครับเราก็เตรียมตัวเดินทางไปที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นครับมื้ออื่นเช้าครับ เบิ่งรถครับตอนนี้เที่ยงคืนเที่ยงคืนนะครับมื้ออื่นเราเล่นเก้าโมงอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ มาลุ้นกันว่าจะทันงานบ่ มาลุ้นกันว่าจะทันงานบ่พี่น้อง นี่เป็นงานนะครับ เป็นงานคอนเสิร์ตสิบมื้อนะครับพี่น้อง มีรถแห่แหน่ มีลำไยแหน่ มีไผ่พงศธรแหน่ อ่ะ แอดมิน ถือวิดีโอสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆอัด
เอ้า มันแย่งผมตัวนี้
เดี๋ยวนี้อัดแล้วได้น่ะ
ฮะ
อัดแล้วได้น่ะ
มันแย่งผมตัวนี้
ไปบุญเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ พูด ถ่าย
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์นักดนตรีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เพจ เพจศิลปินอีสานครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ เป็นจั่งใดน้อครับมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้
โอ้สุดยอดพี่ลีครับผม
<laughs>
ได้ไล่สดว่ามาดิ
สวัสดีค่ะ
บ่ได้ไลฟ์ครับสวัสดีครับ
ม่วนค่ะมื้อนี้ม่วน
ม่วนครับม่วนครับม่วนครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับ
ม่วนค่ะ
ครับผม
สุดยอด
โอ้ม่วนครับม่วนครับ
ช่วงสุดท้ายว่าแม่นเปิดลำโพงบลูทูธเนาะ
เจ้าหน้าที่ให้ผ่อนเสียง
อ๋อ
ช่วงสุดท้าย
ครับผม
เจ้าหน้าที่เพิ่นให้ผ่อนเสียงเข้าใจอยู่ดอกครับเพิ่นใกล้หอพักเนาะ
ครับ
ธรรมดาครับผม
มื้ออื่นมื้ออื่นไปทางใดต่อครับ
มื้ออื่นไปไปไประยองครับรถเพิ่นสิไปขึ้นไปขอนแก่นพุ่นล่ะอำเภอเขาสวนกวางว่าซั่นป้าโธ่เดินทางว่ารถชานทั่วรถ
<laughs> มื้ออื่นสามกะเลยว่าซั้นได้ยินว่า
ไปไอ้ไอ้เอ็งก็ระระยองระยองขอนแก่นเด้เรื่องขอนแก่นไปอำเภอเขาสวนกวาง
ครับผม คักกว่ารถทัวร์พู้นแหล้ว
ค่าก็รถทัวร์
ไปเรื่อยจานได้ผมขอตัวกันนะครับผม ครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ครับผม พ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาสิออกจากงานครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งว่าเขาสิออกงานได้บ่
บรรยากาศช่วงสุดท้าย ท้ายสุดของรายการก็แล้วกันครับมื้อนี้ นี่มีรถแห่สองคันครับ บ่าวออนซอน กับศิลปินอีสาน ช่วงสุดท้ายท้ายสุดครับหาทางออก โอ้ แล่นด่วนปานรถทัวร์ ไปแล้วไปแล้วครับ เบิ่งทางออก บรรยากาศหน้างานครับผม <laughs> สวัสดีครับ
ขับรถดีๆครับ เดินทางปลอดภัย เอาคำเอาคำโตยไปด้วยไหมคำโตยอ่ะ ลูกชายไปเล่นอยู่เมืองนอกแล้วไปดูไบแล้วไอ้เนี่ย
สายไฟสายไฟ เออ เบิ่งทางบ่ครับ สีต่างกันอีหลี
รถด่วน
ครับ
รถด่วนระยองขอนแก่น
<chuckles>
ลงมาไปต้อม เออต้อมวะ มันยังหวัดแต่เขาเด้อ
ผู้สด
ไปยังออกไป
เอาแล้วครับไฟเสียงผม
ได้ได้เอาขึ้นไปก่อนนะ
เอาขึ้นเลยดิเขาเขาปั่นกันเลยดิของไปของมันเลยดิ
ได้ได้ได้
เข้ามา
ไปขึ้นรถพี่น้องไป พาพี่น้องไปบนทางออก
ตั้งวะ
เออเบิ่งไฟถ่ายได้ไหมไฟถ่ายไหม
<laughs>
บ๊ายบายเดินทาง
มันมัน ครับผม เบิ่งไฟไทยแล้วกัน ไปแล้วไปแล้ว ศิลปินอีสานกลับสู่จังหวัดขอนแก่นครับ ไปแล้ว โอ้ ไฟไทย เหลี่ยมตาไฟไทยครับ ครับไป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  ไปกันเรื่อยๆครับ มันก็คนละฟิวเนาะ ไอโฟนเนาะ ไอโฟนกับ vivo เนาะ อือ พู้นล่ะ ปานรีวิวโทรศัพท์เลยล่ะ ไปแล้วครับ เดินทางสู่จังหวัดขอนแก่นครับ บอสว่าบักมาถ่ายเบิ่งไฟท้ายแหน่พะนะ งามบ่ว่าซั้น นี่อำเภอบ้านฉางครับ จังหวัดระยอง หน้าโลตัส ช่วงสุดท้ายว่าแม่นเปิดลำโพงบลูทูธบ่ นี่พี่น้อง ข้างหลังรถมันก็เป็นหอเนาะ อืม ไปครับ ไปครับ ไปแล้ว ย่างนำรถ ย่างนำก้นรถ ยังปะ แขวนอยู่เบาะครับ วางไว้เบาะแล้วครับ
ติดไฟท้ายไหมพี่น้อง
<laughs> โชว์ไฟ
รถด่วนระยองขอนแก่น
โอ้
มื้ออื่นเล่นเช้าเก้าโมง
ทันบ่ครับ
ทัน
บ่ทันก็ต้องทัน <laughs>
เออ
โอ้ ไฟ สุดยอด คันใดนำก้นนี่เหลื่อมตาแวบแวบพู้นแหล้ว
ไปพี่น้องครับ เดินทางเด้อวันนี้นะครับผม พี่น้องเขาเบิ่งแล้วกดไลค์กดไลค์ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำนะครับ ช่อง YouTube หนองวิชิตชัย Channel นะครับ แล้วก็เพจ YouTube ของรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์แล้วก็หนองวิชิตชัยแฟนเพจครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไป go.